ชมได้ทุกวัย
หิวไหมถ้าหิวยิ่งต้องดูเที่ยวไหนอยากเที่ยวไหนต้องดูที่กินเที่ยวมีอยู่มากมาย สูตรเด็ดเคล็ดลับใดๆอร่อยมุมไหนจะบอกเฮฮาแต่ไม่ลวงหลอกมาตามมาครัวฮาพาชิมชิมชิมครัวฮาพาชิมชิมชิม พาไปกินไปเที่ยวให้มันอิ่มใจ ครัวฮาพาชิมชิมชิมครัวฮาพาชิมชิมชิม ร้านไหนดังปังแซ่บเดี๋ยวเราจะไป Happy Kitchen
ร่วมสร้างสรรค์โดย อาร์ New วี อาร์ บัตรเครดิตธนาคารออมสิน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพบกับผมพระเจ้าโจ๊ก
เลเคียวมิจิยอนในรายการครัวห้าพาชิม
ครัวฮาพาชิมรายการที่จะทำให้คุณหิวจนท้องร้องและฮาจนท้องแข็งครับ
ใช่แล้วค่ะและตอนนี้นะคะอยู่ในช่วงตลอน
ตลอน ฮา
วันนี้เราจะไปร้าน The Blooming Gallery เจ้าของก็สวย
เอางั้นรออะไรล่ะไปสิ
พอบอกว่าเจ้าของสวยแล้วก็รีบไปเลยคืออะไร
สวัสดีคร
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ับ
สวัสดีค่ะ
ะ คุณวีกับคุณเจ
คุณวีกับคุณเจน
ิน
ค่ะค่ะ
ครับ
คอนเซ็ปต์ของร้าน The Blooming Gallery คือยังไงคะ
คือมันเริ่มจากการที่เราสองคนนะคะชอบดื่มชาแล้วก็ชอบทานสโคนมากร้านก็จะเป็นสไตล์อังกฤษบวกกับญี่ปุ่นนะคะซึ่งซึ่งวัตถุดิบที่เอามาก่อสร้างในร้านนะคะเราเรียกว่า sweet rustic ก็คือจะเป็นแนวดิบๆแต่ว่าผสมกับความ sweet ของเราสองคน
อ่า
เมื่อดอกไม้เข้ามามันก็ blend กันเหมือนชาไงแล้วก็คอนเซปต์ของอาหารอย่างเงี้ยค่ะเราได้แรงบันดาลใจจากศิลปะนะคะของคลอดโมเน่ค่ะเมนูอาหารและขนมของเราก็จะแต่งแต้มวางด้วยดอกไม้ทีละจุดๆๆ
อาหารกับขนมน่าจะเรียบร้อยแล้วก็เรียนเชิญคุณจียอนกับคุณโจ๊กได้เลยค่ะ
น่ารักมากเลยค่ะอันนี้คือ ที tea set ที่มีชื่อไหมคะ
ชื่อ The Tea Set ค่ะเป็น Afternoon Tea ของที่ร้านค่ะเซตนี้เป็น for four ค่ะ
อันนี้เป็น My Last Blue Valentine ค่ะ เป็น Special Blend ของที่ร้านจะเสิร์ฟเฉพาะ Drink In เท่านั้นอย่างเงี้ย
หอมมาถึงนี่เลยอ่ะ
เป็นเป็น Mixed Berry ค่ะ
ใช่
ว้าว อืม มีความเปรี้ยวเบาๆ
ปกติปกติเวลากินชาผลไม้เนี่ยเขาก็คือแบบมี
หมดเลย
มีแค่ความหอมอย่างเดียวก็จะไม่ไม่มีรสชาติแบบความเปรี้ยวแบบเข้มข้นขนาดนี้แต่อันเนี้ยพอชิมไปแล้วก็มีความเปรี้ยวด้วยมีความหวานนิดๆค่ะ
อืม
ตัวนี้เป็น The Tea Set ที่เราจะมีเปลี่ยนแปลงทุกๆ
ค่ะ
seasoning นะคะ
ค่ะ
อย่างช่วงนี้จะเป็นช่วง Lavender เราก็เลยออกตัวทาร์ต
อืม
Lavender ออกมานะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะเป็นเป็นมัทฉะบราวนี่ค่ะ แล้วก็เป็น dark chocolate brownie เป็นมินิคัพเค้ก
ชาเขียวเข้มข้นมากครับ
ค่ะ
วัตถุดิบอย่างดีครับคุณผู้ชม
ดีค่ะ
หอม อืมพอกินเข้าไปแล้วก็เหมือนรู้สึกว่าอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์เลยค่ะคุณผู้ชมจริงๆถ้าเป็น signature ของ The Blooming Gallery คือแบบสโคนตัวไหนคะ
กินเป็น
Earl Grey ไหมคะ
ได้ค่ะ
มันเป็นสโคนที่เป็นรสชา
บางทีแบบพวกพวกพวกแบบขนมที่แบบผสมแบบรสชาติของผลไม้หรือว่าแบบรสชาติของ
อืม
ดอกดอกไม้อย่างเงี้ย
ครับ
บางทีก็แบบกินเข้าไปแล้วก็รู้สึกว่า <coughs> เหมือนแบบกินน้ำหอมอยู่อะไรเงี้ยของของที่นี่ก็คือแบบหอมแบบหอมด้วยแบบ
อืม แล้วเป็นขนมได้
รู้สึกรู้สึกดีอ่ะ
อันนี้เป็นเมนู signature ของที่ร้านค่ะ ชื่อ A Path in the Forest อันนี้เราต้องมาโรยชาเขียวสด
ยอดมาก
ก่อนเสิร์ฟอะค่ะ
แต่ อ๋อตอนเสิร์ฟอย่างเดียวเลย
ใช่เพื่อคงความสดของชาเขียวมัทฉะ
นี่ดูนะครับโอ้โห
โอ
ค่ะ ตัวนี้เนี่ยก็คือมันจะเป็นสี่
้
layer ค่ะ ชั้นล่างสุดจะเป็น soft cheesecake
ซอฟชีส
ต่อมาจะเป็นเอ่อมัทฉะมูสค่ะ เป็นมูสรสชาเขียว แล้วก็บนมัทฉะก็จะเป็น crumble เพิ่มความกรุบกรอบ ส่วน top บนสุดด้วย
อ่ะ
fresh cream
เมื่อกี้ก็อร่อยแล้วอร่อยขึ้นไปอีก
เรายังมีอีกเมนูหนึ่งที่เป็น signature ค่ะ ชื่อ The Blooming Garden ตัวนี้เนี่ยเป็นเค้กลาวาสอดไส้พิทาชิโอ
อุ้ยอยากทำโป๊ะแล้วก็เอาออกมา
มันจะเป็นลาวา
ตามมาครัวฮาพาชิม ชิม ชิมครัวฮาพาชิม ชิม ชิม พาไปกินไปเที่ยวให้มันอิ่มใจ ครัวฮาพาชิม ชิม ชิม
ขอใช้คำว่า perfect ได้ไหมเพราะว่าทั้งหน้าตาของอาหาร
อืม
หน้าตาของเจ้าของร้านหรือว่าอ่ารสชาติ
อยู่ที่หน้าตาหน้าหน้าหน้าตาเจ้าของร้านหรือว่า
อาหารพูดถึงอาหารนะนี่มันเล่นมุกอาหารเนี่ยคือหน้าตาดีถ่ายรูปได้
อืม อืม
รสชาติอร่อยมากวัตถุดิบสดใหม่พรีเมียมนำเข้า
อืม อืม อยากให้คุณเจิญคำคุณวีฝากร้านให้คุณผู้ชมหน่อยค่ะ
ร้าน The Blooming Gallery อยู่ที่อาคารเอทองหล่อค่ะถนนสุขุมวิท
ครับ
ห้าสิบห้า ชั้น แอล จี เดินทะลุออกมานอกอาคารตรงบันไดวนนะคะ ก็จะเจอร้านที่มีดอกไม้เยอะๆค่ะ เปิดบริการทุกวันตั้งแต่
อืม
สิบโมงถึงเที่ยงคืนนะคะ
โอ
โอ้
้
เที่ยงคืนเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ เราเปิดตั้งแต่
ตอน
breakfast brunch ขนม afternoon แล้วก็ dinner แล้วก็ night ด้วย
ค่ะ
ใครใครที่แบบอยากทานอยากทานแบบเหมือนแบบพี่โจ๊กหรือว่าจียอนวันนี้นะคะต้องรีบมาเลยไม่งั้นก็จะเปลี่ยน
พลาดไม่ได้ครับ
season อืมจะไม่เจอแบบนี้นะคะห้ามพลาดค่ะ
เอ้ ย จ้าจ้า อร่อยจังเลย
อร่อยมาก
จียอน
ค่ะ
อิ่มแล้วใช่ไหม
อิ่มแล้วค่ะ
นี่อยากให้รบกวนนิดนึง
เรื่องอะไรคะ
คือพี่เนี่ยอยากจะซื้อของไปฝากภรรเมียใช่แล้วทีนี้แบบเลือกไม่เก่งไงของสวยๆนี่ต้องให้คนสวยๆดูนะจ๊ะ
อ๋อได้ค่ะได้ค่ะ
นี่เลย ดอกไม้นี้ดีกว่า
โอเคไปค่ะ
ให้ทุกการใช้ชีวิตสมบูรณ์แบบอย่างเหนือระดับด้วยบัตรเครดิตธนาคารออมสินที่เพิ่มคุณค่าให้การใช้จ่ายทุก ยี่สิบห้า บาทสะสมเป็นคะแนนบุญมอบเป็นเงินบริจาคในการทำประโยชน์คืนสู่สังคมด้วยนะจียอน งั้นเดี๋ยวเรารีบไปเข้าครัวกันเลยเพราะว่าเราทำงานเสร็จเร็วปุ๊บพี่จะได้รีบกลับบ้านเอาของไปให้เมีย
จริงเหรอ
ครับเจอกัน
ปกติไม่กลับกลับบ้านเร็วขนาดนี้นี่